Good morning วันนี้วันพฤหัสบดีมีแต่เรื่องดีๆเมื่อวาน เอาเครื่องไว้แท้เมื่อวาน ไป กินข้าวป่าทุ่งนา Vivi มีคน สองบ้าน คนสองบ้าน บ้านในเมืองแล้วก็บ้านสวน ไปบ้านสวนมามีความสุขมากมาก ดู ผู้ใดมาจากสมผักกาดมือนี่ ดูน้องสาว ไปบ้านสวนมาก็ได้กล้วย ไม่ต้องซื้อดู สมผักกาดมือแม่ปื้ยถุงใหญ่ถุงโผดถุงพ่อ น้องสาวทำ เนาะ ผักที่เขาปลูกไว้เยอะๆเขาก็ดองขาย ส้มผักดองกับแกล้มของคนอีสานง่ายๆใช่ไหม สมัยก่อนเนาะเวลามีคนดื่มก็จะมีกับแกล้มมะขาม บะหมี่ดอกเนื้อสต๊อกสเต็ก ดูมะม่วงมะม่วงนี่ Vivi มีมะม่วงสิบกว่าต้นตรงนี้ต้น ออกดอก เต็มเดือนหน้านี้มะม่วงกำลังเยอะ มะม่วงมีกล้วยนะคะปลูกทุกอย่างที่กินได้ ขายทุกอย่างที่เหลือกิน ปลูกทุกอย่างที่กินได้ขายทุกอย่างที่เหลือกิน มาดูปวดพ่อบักโม่บักแดงความสุข มีการหอบเอาต้นพริกมาด้วยไหม พริก Vivi เอามาลงกระถางไหม เอ้ยเอามาเป็นเครือมึงดูเดี๋ยวพาไปดู เอามาเป็นเครือก็มี เฮ็ดจังได Vivi ก็จะไปเอาไปฝากช่าง มึงดู เป็นเครือแล้วก็แฝนไว้เหลืองๆเดี๋ยววันนี้จะเอาไปบ้าน ที่กำลัง built-in เดือนหน้าโครงการ ถ้าไม่ผิด เป้าหมายตามสัญญา สิ้นเดือนมีนาวันที่ห้ามีนาเขาว่าจะเสร็จ คอยติดตามตอนต่อไปดูสิ ทำไมมันจะไม่มีความสุขใช่ไหมคะ เรื่องกล้วยกล้วยฉะนั้นรีบปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยอะไรก็ได้ขายค่ะ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของกล้วยกล้วยฉาบกล้วยทอดกล้วยตากกล้วย กล้วยแช่อิ่มจักว่ากล้วยอย่างเขาถ้าเราไม่ ขี้เกียจทำกิน อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาทำกิน ปลูกกล้วยก็ได้เงินแสนเงินล้านปลูก ไม่ขี้เกียจตอนนี้ น้องสาวเขาก็จะปลูก ที่ได้เงิน เร็วๆก็ หว่านผักซี่หว่านผักกาดถอนต้นเล็กๆไปขาย อยู่ทุ่งนาไปทุ่งนามีความสุขมากค่ะ คอยดู เดี๋ยวให้บ้าน Vivi เสร็จแล้วก็จะไป นอน ทำสระปลาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ <laughs> โครงการโคกหนองนา มีทุกอย่างที่กินได้ สบายใจ ใครที่ทำคอนเทนต์ปลูก ปลาก็เอามาย่าง ปลาก็เอามาทำปลาเล็กปลาซิวปลาแซวก็มาทำปลาร้าปลาจ่อม เนาะโครงการโคกหนองนาสุดยอดใช่ไหม นี่แหละเมื่อวานไปมาเอ้าไปไหนอีกละบัดนี้ ไปดูพริก อุ้มพริกมาเด้อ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 พริกมาอันนี้บ้านนี้คือบ้านอุ้มพริกมา เมื่อวานอุ้มพริกมาดูสิ อุ้มพริกมาพริกมันดกมาก อุ้มมา รีบเอามาใส่กระถางกลัวมัน เสียก่อนนี่ไงอุ้มพริกมา พริกดกดกเอารีบเอาใส่กระถางเลยค่ะ รีบเอาใส่กระถางเพราะว่ามัน เหี่ยว Vivi อุ้มมาจากสวนเมื่อวาน เอามาใส่กระถาง